ครับผมมื้อนี้สิพามาเบิ่งนะครับ ทุเรียนนะครับอายุ8เดือน ความแตกต่างระหว่างแต่ละต้นนะครับ ว่ามันแตกต่างกันแบบใด คือบางต้นก็บ่ใหญ่ บางต้นก็ใหญ่ ต้นนี้เป็นต้นที่บ่ใหญ่นะครับเนี่ย8เดือนแล้วครับ ยอดก็ แตก แต่ว่าบ่มีความเจริญเติบโตไปหนานะครับยอดแข็งๆก็บ่ใหญ่ครับผม ซึ่งต้นอื่นนี่ก็ ใหญ่ไปตาม ธรรมชาติของเขา ผมก็บ่รู้ว่าตัวนี้เป็นเพราะหยัง มันถึงบ่ใหญ่ ปุ๋ยก็ใส่นะครับใส่เหมือนกันปุ๋ยเคมี ปุ๋ยทั้งใบ ก็ใส่ ปุ๋ยเคมีนี่ก็ใส่ยาลาครับ2577ระหว่างแต่ละต้นนี่ก็ ความแตกต่างนี่ก็บ่คือกันนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกต้นคือว่าต้นที่มีความเจริญสมบูรณ์นะครับ ของไอ้ทุเรียนที่ว่าปลูกพร้อมกัน ทุเรียนของผมนี่ก็ปลูกใส่ป่าบักม่วงนะครับเป็นบักม่วงน้ำดอกไม้นะครับปลูกผสมผสานกันไว้ ถ้าหากว่าทุเรียนใหญ่นี่ก็สิตัดออกครับ บักม่วงนี่บ่เอา เอาทุเรียน เพราะว่าทุเรียนนี่เป็นพืชที่มีราคาค่อนข้างสูง แล้วก็แถวบ้านเฮานี่ก็ยังบ่ทันมีปานใด นี่ครับอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ก็อายุ8เดือนเท่ากันครับ ยอดก็แตกดีอยู่ครับ เป็นกิ่งกระโดงครับผมซื้อมานี่ก็ ความสูงก็อยู่ประมาณ30เซนครับ บางต้นนี่ก็ได้เมตรหนึ่งครับปลูกไป8เดือน บางต้นก็40เซน แต่ความเจริญเติบโตก็บ่คือกันครับ ซึ่งเป็นกิ่งกระโดงมันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่สาเนี่ย ความสมบูรณ์ก็บ่ดีปานใดครับใบน้อยอยู่ครับ นี่ครับ แล้วก็พามาเบิ่งอีกต้นหนึ่ง นี่ครับกำลังแตกใบอ่อน ใบอ่อนนี่ก็ สีเขียวเข้มดีครับนี่ครับ ยอดก็แตกก็ดีอยู่ แต่บ่ถึงก็ดีมากมาย นะครับ ไอ้ ผมใส่ ทางใบนี่ ผมก็ใส่แมกนีเซียมนะครับแมกนีเซียมซัลเฟต ธาตุอาหารหาอย่าง มีแมกนีเซียมมีแมงกานีส มีอยู่หาอย่างครับจำบ่ได้เบิดทุกอย่างนี่ครับคือการเจริญเติบโต ที่ว่าแตกยอดออกมากับใบเขียว ครับปุ๋ยทั้งดินก็ใส่ครับ ยาล่าครับ2577ปุ๋ยอินทรีย์ก็ใส่ขี้ไก่แกบครับ ที่ว่าผ่านการ หมักมาเรียบร้อยแล้วบ่แม่นว่าเฮาออกมาจากฟาร์มนะครับ เอาที่ว่าเป็นกระสอบนะครับผมซื้อมากระสอบละ200กว่าบาทเอามาใส่ก็ เฮ็ดให้รากครับเจริญเติบโตดีอยู่ นี่ครับคือทุเรียนอายุ8เดือน ความ งามนี่ก็แตกต่างกัน บางต้นนี่ก็แตกดีอยู่บางต้นก็แตกไปครับเดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งหลายๆต้นครับ นี่ครับก็คือสวนมะม่วงน้ำดอกไม้ ผลผลิตเฮาก็ยังเฮ็ดบ่เก่งปานใดปลูกมาก็หลายปีละ6-7 ปี ม่วงน้ำดอกไม้ สิเฮ็ดนอกฤดูครับปีนี้แต่เฮ็ดว่าเป็นจั่งใดเดี๋ยวสิถ่ายลง YouTube ให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับก็มีเป็นอีกต้นหนึ่ง8 เดือนคือกัน การเจริญเติบโตก็ แตกดีอยู่ครับเป็นตั้งต้น นี่ก็อายุ8 เดือน ซึ่งทุเรียนเป็นดินทรายนะครับผมปลูกดินทรายดินร่วนปนทราย อยากสิบอกว่า คนที่เขาใส่ปุ๋ยที่เขาปลูกทุเรียนคือกันเนี่ยเขาใส่ปุ๋ย มันเป็นคือกันบ่ ปุ๋ยที่เหมาะสมที่สุดครับกับดินแบบนี้นะครับ ดินร่วนปนทรายนี่กับปลูกทุเรียนนี่ก็คือยาล่าครับ2577หรือ1616ครับ ปุ๋ยสูตรอื่นนั่นผมทดลองเบิ่งแล้วเอามาใส่นี่บ่มีความเหมาะสมครับมันบ่ดีคือยาล่า มันใส่ปริมาณเท่ากัน แต่ว่าเฮ็ดให้ใบหล่นครับใบเหลืองใบร่วงแต่ยาล่านี่บ่ร่วงครับ แล้วที่มีสีขาวๆนี่ครับ สีขาวๆอยู่นำพื้นดินนี้ครับ เป็นเม็ดเป็นเม็ดนี่ก็คือ ผมใส่ โดโลไมต์ยิปซัม กับเกาลีนที่เขามาปั่นเป็นเม็ด ซึ่งปีหนึ่งผมก็ใส่อยู่2 รอบ แต่อันนี้8 เดือนนี้ผมก็ใส่ไป2 รอบครับ กระสอบหนึ่งก็200 กว่าบาท ตาช่างสยาม ครับ มาซอยปรับสภาพดินครับ พามาเบิ่งยอดครับยอดนี้บ่สมบูรณ์ครับ เพราะว่ามีแมลงมารบกวนฉีดยาบ่ทันมัวแต่ไปเฮ็ดงานอย่างอื่นอยู่ นี่ครับก็คือทุเรียนอายุ8 เดือนครับ แล้วก็มี10 เดือนแล้วก็ปีหนึ่งครับมูซังคิงเดี๋ยวสิถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่งครับว่ามันเป็นจั่งใด การเจริญเติบโต เป็นทุเรียนมือใหม่ครับเฮาเพิ่งปลูกแล้วก็เฮ็ดไปแล้วเฮาก็เพิ่งรู้ว่าอันใดที่เหมาะสมบ่เหมาะสมนี่ครับ ถ้าเฮาเฮ็ดอันใดที่มันเหมาะสมถูกสูตรให้มันใหญ่นี่เดี๋ยวสิบอกนะครับ เพราะว่า ก็มีผู้ลางคนเขามาถามผมอยู่ว่าเฮ็ดจั่งใดผมก็บอกเขาไปเขาก็เฮ็ดละ ของเขาก็ใหญ่ดีเจริญเติบโตดี แต่ของผมนี่ก็บ่ดีคือเขาครับเพราะว่าเฮาทดลองไปแล้วว่าอันนี้บ่ดี เฮาเฮ็ดแบบนี้มันบ่ถูก แล้วเฮาเฮ็ดแบบใดให้มันถูกนี่ครับเฮาก็บอกเพิ่นเพิ่นไปก็ของเพิ่นก็ดีเฮาก็ดีใจนำเพิ่นครับ ทุเรียนเพิ่นงามขึ้นครับ ครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับ